Hi สวัสดีครับ คุยอะไรกันดีฮะว่าไม่ได้มาไลฟ์นานมากจำได้ว่าไลฟ์ล่าสุดก็คือใน ไอ จี ทุกคนก็ถามว่าทำไมถึงไม่มาไลฟ์ในแอป มาไลฟ์แหละ แต่ว่ามาแป๊บเดียวนะ จี้ ติดจี้ป่าวะ <laughs> ติดป่าวะ อ๋อ ไม่ติด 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 ไม่ได้จีจี้ ทุกคนคือหนูอะลากจีจี้ไปฟิตเนสเลย เหมือนแบบบังคับขู่เข็นแบบบังคับจิตใจ คือแบบจี้มาสารภาพทีหลังว่าแบบว่าที่จี้ไปเพราะว่าเกรงใจหนู อืม คือหนูก็ได้ยินมันบ่นว่าแบบว่าเอออยากไปฟิตเนสอะไรเงี้ย ก็อ่ะโอเคลองไปทดลองดูสิอะไรเงี้ย หนูก็เลยจัดให้เลย ให้แบบให้ train กับพี่คนนี้เลย ให้ train กับคนที่หนูรู้สึกว่าเขา train ให้หนูโหดสุดอะ <laughs> แล้วก็ว่าอ่ะ train กับพี่คนนี้นะ อืม แบบพอไปถึง เฮ้ย ก็แบบไม่เยอะนะอะไรเงี้ย กลับมาอีกวันนึง ต้องแบบ ไถตัวลงเตียงอะเพราะแบบว่าเดินไม่ได้ ขาหาย ขาหลอยไปเลย ตอนนี้ก็คือยังไม่หายเลยนะ แต่วันนั้นอะแล้วแบบหนูก็แบบว่า เอ้ย จี้ไป ไปไหมตกลงไปไหมฟิตเนส จี้ว่า ลาก่อน หนูไม่น่าให้จี้แบบ train กับพี่โหดๆเลยอะแล้วจะให้ train แบบใจดีใจดีอะแต่จี้ไปเปล่าตกลง มันไม่ไปแล้วอะ ฮะ เดี๋ยว train เอง เดี๋ยว train ตัวเองจี้ไม่ไปแล้วอะ ตอนเนี้ยแบบไม่มีตี้ไปฟิตเนสเลยอะ อืม ขอจับกล้ามหน่อย จับอะ ทุกคนรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นมา ใครบดนะ ต่อยเลย ต่อยเลย